ก็มาดูครับเปิดน้ำด้วยรีโมทนะครับ ผมหมายถึงว่าจะทำให้ดูว่ามันสามารถ ทำงานได้ครับโดยที่ไม่ต้องไปแตะเลยนะครับ ก็สามารถควบคุมน้ำได้นะครับ ก็ใช้วงจรเป็นตัวควบคุมแทนเราครับ ก็สามารถเอาไปต่อยอดทำอย่างอื่นได้ครับ ก็ ตอนนี้ก็ทดลอง นะครับทดลองทำ เปิดน้ำนะครับแบบที่ไม่ต้องไปจับเลยนะครับคือใช้สัญญาณรีโมท กด สัญญาณรีโมทครับ ทำให้น้ำมันไหลออก จากก๊อกได้ครับ ก็เอาไปต่อยอดได้ หลายอย่างครับ ตัวนี้ก็เป็นวาล์วของเครื่องซักผ้าอัตโนมัตินะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมแกะออกมาจากของเก่านะครับ แล้วก็ใช้ท่อ6หุ่นนะครับ เกลียวในนะครับจะใส่ได้พอดิบพอดีเลยครับ เหมือนกันหมดครับ เกลียวจะเหมือนกันหมดทุกรุ่นนะครับ ของเครื่องซักผ้า ก็ใช้6หุ่นนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวผมพันที่พันเกลียวก่อน ก็พันแบบ พันไปทางเดียวกับเกลียวนะครับ พันไปทางนี้ก็เวลาหมุนเข้าก็หมุนทางนี้ครับมันก็จะ หมุนเข้าได้ดีครับไม่หลุด แล้วก็หมุนตามกันเข้าไปครับ ก็เสร็จแล้วครับก็เป็นอย่างนี้ แต่ แล้วก็เอาท่อ6หุ่นนะครับมาต่ออีก เพราะจะทดให้เหลือ4หุ่นนะครับ ต่อแล้วก็ใช้ท่อทดให้เหลือ4หุ่น มันก็จะเข้ากับท่อบ้านเราได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับแสงนะครับ ตัวรีโมทปล่อยแสงครับรีโมทปล่อยแสง จะกดแล้วจะปล่อยแสงออกมา อย่างนี้ครับ วิธีทำก็ใช้หลอด LED นะครับ ก็จะมี เงี่ยงเล็กกับเงี่ยงใหญ่นะครับอยู่ในหลอดสังเกตดีๆก็ต่อเข้าแบบนี้ครับ เข้ากับตัวรับรีโมท ที่มีขากลางเป็นขั้วลบนะครับ ส่วนมากจะเป็นตัวรับรีโมทของกล่องดาวเทียมครับจะมีขากลางเป็นขั้วลบพอดี ขาบนก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ ก็จะต่อผ่าน R 100 โอห์มนะครับ ต่อลงลบนะครับ เพื่อทดไฟนะครับ เดี๋ยวไฟแรงเกินเดี๋ยวหลอดจะขาดอันนี้คือทดไฟเฉย ใช้ R 100 โอห์มครับต่อเข้าขั้วลบ แล้วก็เอาไฟใส่นะครับทีนี้ ก็ เอาไฟถ่าน9โวลต์ก็ได้ครับหรือใช้หม้อแปลง5โวลต์ก็ได้ ตอนนี้ใช้หม้อแปลง5โวลต์ ลบก็เข้าขากลางครับโดยผ่าน R 100 โอห์ม บวกก็เข้าตรงนี้ครับ ก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับสำหรับ รีโมท ปล่อยแสงนะครับ ตัวรีโมทปล่อยแสง ถ้ากดรีโมทมันก็ จะมีแสงออกมานะครับ ก็สามารถเอาไป ใช้งานได้หลายอย่างกับวงจร ในช่องของผมเนี่ยครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ไตแอก BT 131ครับ ส่วนสายสีดำ ก็เอาไว้มาต่อตรงขั้วของ วาล์วตัวนี้ครับตรงขั้วตรงนี้ แล้วก็ใช้ R100K นะครับ R100K ต่อแบบนี้นะครับ ใช้ R10K ต่อเข้าที่ขา1ของไตแอกนะครับแล้วก็มาเข้าที่ R 100K เมื่อกี้นี้ ตัวไตแอกนั้นหงายตัวหนังสือขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ตัว LDR นะครับ LDR เล็กตัวเล็ก ต่อเข้าที่ขากลางครับแล้วก็เข้าที่จุดต่อของ R 2ตัว แบบนี้นะครับ แล้วก็ สายไฟนะครับเอาไว้เสียบปลั๊ก ตรงนี้ก็ต่อเข้าตรงขานี้ นี่ก็เข้าขาหนึ่งครับ แล้วแบบนี้นะครับแล้วก็ไปต่อกับปลั๊กไฟนะครับเอาไว้เสียบไฟ220โวลต์ เพราะว่าวาล์วมันใช้220โวลต์นะครับแล้วก็ใช้รีโมทตัวนี้ ใช้รีโมทตัวนี้นะครับมาต่อเข้ากับ LDR นะครับแล้วก็พันผ้าเทป ให้มืดนะครับพันผ้าเทปให้มืด ก็พร้อมใช้งานได้แล้วครับ ก็สามารถใช้งานได้กด น้ำก็ออกแบบนี้นะครับ เพราะว่าปล่อยไฟ 220 โวลต์เข้ามาใน ขดลวดของวาล์วนะครับในวาล์วจะมีโซลินอยด์ เปิดปิดวาล์วนะครับ ใช้ไฟ 220 โวลต์ครับ ครับก็สามารถควบคุมน้ำได้โดย ใช้ ไฟฟ้านะครับ ก็แค่นี้นะครับพอได้ อันนี้ก็ได้รู้อีกนิดหน่อยนะครับก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีก เดี๋ยวไว้ต่อยอดอีกคลิปหน้าครับ ก็ แค่นี้นะครับ